วันนี้เดินทาง มาคำชะโนด ไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธเสร็จแล้วก็เดินมาดูต้นมะเดื่อยักษ์
เดี๋ยวปลงโปรแกรมเอาเมอร์ ไอเซเมอร์นะ เดี๋ยวเป็นถ่ายรูปไปกัน
นี่กำลังเดินเข้ามาตรงศาล ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์
ไปเนี่ย เป็นเอาหมาเอาภูมิไว้ จากที่เดิน
ทางมากราบพ่อปู่แม่ย่า ตรงใต้ต้นมะเดื่อยักษ์
เป็นมาเปิด
ลืมปอกแอว
ทำลูกต้นทำลูก
โอเคปอกแอวลืม ปอกแอวไว้ในรถ
ไป
เอ้าคือมีอยู่คือไปซื้อ
อยากได้อันไหน
โอ้
จะซื้อมาหาอันบ่
ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์จะพามาดูเลข ใครตาดีก็ดูเอานะครับ เดี๋ยวจะพาดูเลข
อ๋อมึงเห็นเหมือนกันเนอะ
นี่เขาก็กำลัง
ผ่านนกกันแอวไปคุณ
ดูเลขกันอยู่นะครับ
ไหน
ท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้เลขก็ดูเอานะครับ เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆ
เขาลูบไปเลยค่ะแล้วแต่เขาจะนี่มีจก
เห็นไหมครับพี่น้อง FC เห็นไหม ถ้า FC เห็น FC ก็ดูเอานะ ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ทาง รอบๆคำชะโนด วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ลูกหลานพ่อปู่ก็เลยได้มากราบท่าน ก็เลยได้เดินทางมาที่คำชะโนดนะครับ วันนี้ก็จะมีบวงสรวงใหญ่ มีต่างชาติก็มาเหมือนกันครับ ต่างชาติก็เดินมาดูเหมือนกัน
ใส่เสื้อแขนยาว
ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ พอดีวันนี้ ไม่เห็นคอมเมนต์ขึ้นครับ
ไม่กัด น้ำเยอะมากเลย ไม่เป็นไรขอ
เห็นเลขไหมครับ
จะเห็นก็พอ
เห็นเลขไหมครับ
ถ่ายเอาเอง
ใครตาดีได้ครับ ตาร้ายเสียนะครับ ดูเอา วันนี้ก็เดินทางไปรอบๆวังคำชะโนด
ค่อยไหมล่ะไม่เห็น ค่อยแต่ว่า ของค่อยค้างใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเขาไปถึงก็พอ
วันนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก
Nee,
แต่ว่าบัตรคิวจับบัตรคิวได้ที่ 58 นะครับ
Tuurlijk. Ja, en ik alinea recht terug op die brug. En mijn schoenen en dan naar huis.
นี่วันพระ
En ik zijn nog een uur met die man praten. Omdat ik al geduld heb moet staan, kijken. En ik weet niet.
เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อชมน้ำ
Ja, een goed massage.
วันนี้บรรยากาศแบบครึ้มๆฝนตก น้ำขึ้นมาเยอะมาก
Heb je last van? Dat is eigenlijk
เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ช่วยดันช่องน้องหน่อยนะครับ
Mensen met schoenen hebben.
วันนี้ก็มีพี่ๆจิตอาสา มาทำความสะอาดวังชะโนดนะครับ
Blaadjes denk ik steeds, is dat nou een
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อ FC
Ook
เดินทางมาคำชะโนด
Ja.
อันนี้กำลังเดินทางออกทาง วังคำชะโนด จะไปถึงจุดชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ครั้งแรกที่มาในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห้ง
Hier bij de Jacobstoren.
อันนี้วันนี้มาน้ำน่าจะเยอะน่าดู
Ik denk pijn en dan zit hij mooi.
อ๋อ น้ำขึ้นเยอะอยู่ครับ
Oh, daar gaan we zo terug. Oh, ben je zo snel doorheen?
ก็ไม่ขึ้นเยอะมาก แต่ก็ขึ้นเยอะอยู่
We zijn dadelijk
อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง อันนี้เขาก็กำลังนั่งตั้งเหรียญกันอยู่
เห็นไหมตั้งง่าย
วันนี้ต้องขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณ FC มากๆ ขอขอบคุณครับ